สวัสดีครับ เค ดี เค Supply จากเพจขายตู้เย็นเคลื่อนที่ สิบสอง โวลต์นะครับ วันนี้มาดูตู้เย็น New Model ของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ชื่อรุ่น อี ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีขนาด สาม ขนาดเหมือนกับรุ่น ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือ สามสิบ ลิตร สี่สิบ ลิตร และ ห้าสิบ ลิตร นะครับ วันนี้ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องขนาดเรื่องระบบทำความเย็นอะไรมากนะครับ ก็จะแค่มาเปรียบเทียบว่ารุ่น อี ซี เอ็กซ์ กับรุ่น ซี เอ็กซ์ มีอะไรแตกต่างกันบ้างเท่านั้นนะครับ เรื่องขนาดภายนอก เรื่องขนาดภายใน ระบบทำความเย็นจะค่อนข้างเหมือนกันนะครับ จะมีออปชันเสริมมาหลักๆเนี่ยประมาณสัก สามสี่ จุดเท่านั้นเองนะครับ ตัวที่เพิ่มเข้ามา เราเริ่มกันเลยนะครับ จุดแรกนะครับ เป็นจุดที่ทุกท่านค่อนข้างจะสอบถามเข้ามาบ่อยว่าตู้เย็นมีแบตในตัวไหม แบตเตอรี่ในตัวตัวนี้นะครับ มีมาให้แล้วนะครับ สี่เหลี่ยมๆเล็กๆตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็สามารถถอดเข้าถอดออก จะใช้ไฟตรงจากที่เราเสียบด้านข้างก็ได้ หรือจะใช้ไฟผ่านแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ คือแบตเตอรี่เนี่ยก็คาไว้ตลอดเวลาเราเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ เขาก็จะชาร์จแบตไปด้วยใช้งานตู้เย็นไปด้วยได้นะครับ แล้วถ้าแบตเตอรี่เต็มก็จะตัดการชาร์จให้อัตโนมัตินะครับ ตัวแบตเตอรี่จะมีความจุ สิบห้าจุดหก แอมป์นะครับ สิบห้าจุดหก แอมป์ สิบสอง โวลต์ เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ เน้นเรื่องน้ำหนักเบานะครับ และอายุการใช้งานค่อนข้างนานนะครับ เสียบเข้าไปตัวนี้แล้วถัดมาก็จะเป็นฝาปิดนะครับ ที่ทุกๆท่านสอบถามกันเข้ามาอีก อย่างรุ่นตัว ซี เอ็กซ์ นะครับ รุ่นตัว ซี เอ็กซ์ ฝาปิดก็จะสังเกตว่าไม่มีตัวล็อกฝานะครับ เปิดปิดเนี่ยมันจะมีแค่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่มันนูนขึ้นมานิดนึงสองฝั่งซ้ายขวา มาลงกับไอ้หลุมตรงนี้นะครับ ที่เขาทำมา คือใช้ไปใช้มามันก็อาจจะมีหลวมได้บ้างนะครับ แต่ตัวนี้จะมีที่ล็อกฝามาให้นะครับ ถัดมา ด้านข้างนะครับ ถ้ามองเทียบกันนะครับ ตัวเดิมก็จะมีแค่ปลั๊กไฟเสียบไฟตรงนี้นะครับ ส่วนตัวใหม่เนี่ยก็จะมีปลั๊กเสียบเหมือนกัน มาดูที่ปลั๊กเสียบตัวนี้จะมีฟิวส์มาให้ฟิวส์ติดจากภายนอกเลยนะครับ เผื่อว่าท่านใดเสียบสายสลับขั้วหรือทำอะไรแล้วแต่แล้วฟิวส์มันตัดเนี่ย ตัวนี้สามารถแกะฟิวส์ตรงนี้ออกมา เปิดฝาครอบมานะครับ แล้วก็ดึงฟิวส์ตรงนี้ออกมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ เป็นฟิวส์เหมือนฟิวส์ที่ใช้ในมอเตอร์ไซค์นะครับ ขนาด สิบห้า แอมป์นะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ใส่ปิดฝาเก็บเข้าไปนะครับ จะสะดวกกว่า แต่ถ้าเป็นรุ่นเดิมก็จะต้องแกะฝานะครับ ถอดน็อตถอดอะไรถอดฝาครอบมา แล้วก็มาเปลี่ยนฟิวส์ด้านในนะครับ อันนี้คือความสะดวกที่เพิ่มเติมเข้ามา และจุกด้านข้างตรงนี้นะครับ port ด้านข้างจะเป็น port สำหรับเสียบชาร์จแผงโซลาร์เซลล์นะครับ คือระหว่างเราเดินทางนะครับ เราใช้ไฟในรถยนต์ไฟช่องจุดบุหรี่ในรถเนี่ยมาเสียบชาร์จแบตและใช้งานตู้เย็น พอไปถึงปลายทางเนี่ยเราอาจจะมีแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆสักแผงหนึ่งสักประมาณ ห้าสิบ วัตต์บวกลบนะครับ แล้วแต่ การพกพาแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ก็มาเสียบตรง port นี้เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้และใช้งานตู้เย็นไปด้วยระหว่างวันนะครับ พอหลังจาก แบตก็เลยแบตแดดแดดนะครับ แสงแดดหมดหรือว่าเครื่องยนต์ดับเครื่องแล้วเนี่ยตู้เย็นก็จะมาดึงไฟจากแบตเตอรี่ใช้งานนะครับสำรองไฟได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงบวกลบ อันนี้คืออุณหภูมิภายนอกที่สัก สามสิบ กว่าองศานะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิภายนอกเย็นๆเหมือนอากาศหนาวหรืออยู่บนเขานะครับ ก็ สามารถใช้ได้ลากยาวไปถึง สิบ ชั่วโมงบวกลบนะครับ อันนี้ test มาแล้วนะครับ โดยตั้งอุณหภูมิภายในเนี่ยประมาณศูนย์องศานะครับ อันนี้ ข้อมูลตรงนี้เรื่องชั่วโมงเนี่ยอันนี้จะแกว่งแกว่งพอสมควรนะครับ ก็ขึ้นอยู่อุณหภูมิภายนอกภายในที่มัน diff กัน และความถี่ในการเปิดฝานะครับ สิ่งที่เขา เปลี่ยนมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าเราสังเกตเนี่ย รุ่นเดิมมันจะมีช่องระบาย สาม ด้าน ด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังนะครับ ส่วนรุ่นใหม่จะมีแค่ สอง ด้านนะครับ รุ่น อี ซี เอ็กซ์ เนี่ยจะมี สอง ด้านทีนี้ เขาเลยทำแผงระบายความร้อนชดเชยมาให้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้แกะดูนะครับ อ่าถ้าถ้ามองเข้าไปอ่ะจะเป็นแผงแบบ เป็นคอยระบายความร้อนแบบอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งมันก็จะนำความร้อนระบายความร้อนได้ดีกว่ากว่าตัวแบบ อันนี้น่าจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวไว้ คลิปไหนผมจะมาแกะให้ดูมันจะเป็นเหล็กสีดำๆนะครับ เป็นเหล็กสีดำม้วน ซึ่ง ถ้าพูดกันตามตรงตัวนี้ก็จะระบาย ความร้อนได้ดีกว่านะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมตัวแกะมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อมาเป็นการชดเชยที่ช่องระบายความร้อนเขาหายไปหนึ่งช่องนะครับ อ่า ก็ท่านใดนะครับ สนใจตู้เย็นรุ่น อี ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมี สามสิบ ลิตร สี่สิบ ลิตร ห้าสิบ ลิตร หรือสนใจรุ่นเดิมนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ราคาก็ย่อมเยาวกว่าแน่นอนนะครับ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รายละเอียดลงไว้ให้ด้านล่างนะครับ ทั้งทาง เพจ Facebook นะครับ ไลน์ และก็เบอร์โทรนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ